สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูหญิงอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้ครูหญิงมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนค่ะ วันนี้ครูหญิงมีเพลงนำเสนอคือเพลง คุณครูขามาแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูที่เคารพ ดีใจได้พบคุณครูกันหลายมื้อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายที่ได้เว้ากันกับหมู่ มาฮอดโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้า เป็นคุณครูโรงเรียนอ่านศึกษา กำลังยังยังก็เฮ็ดสั่งมา คุณครูขาก็อย่าว่าผมหนูเลย ย้อนว่าโรงเรียนอยู่ออกไปหลายมือ ก็ได้พอกันกับหมู่ ก็เลยเว้ากับคุณครู จักหน่อย ขออนุญาตนะคะคุณครูใจดี ขอเด้อค่ะจักห้านาที คุณครู ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง หนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอร้องนะคะ ขอความกรุณา ขอความเมตตานักเรียนตาดำๆได้เว้ากับหนูจักสองสามคำพวกหนูสิทำตามสัญญากับครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูอุ๋ยในออนไลน์อีกแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สัปดาห์ที่สัปดาห์นี้เด็กๆ เป็นวันเด็กใช่ไหมคะ และวันที่จะถึงก็เป็นวันครู และวันเด็กที่ผ่านมาเด็กๆไปไหนกันบ้างเอ่ย อ๋อไม่ได้ไปใช่ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราไปกันใหม่นะคะ เพราะปีนี้มันโควิดใช่ไหมลูก เอาละค่ะ วันนี้ครูอุ๋ยจะมา แนะนำเด็กๆในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของครูและของเด็กนะคะ พร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ค่ะ ครูมีหน้าที่ การสอน สอนให้เด็ก นักเรียนของตนเองมีความรู้มีความสามารถ เพื่อให้เด็กเจริญเติบโต เป็นคนดี คิดดี ทำดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ไม่เป็น ปัญหาของสังคมในภายหน้า ส่วนหน้าที่ของเด็ก ก็คือ เรียนหนังสือตั้งใจเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายไปใช่ไหมคะ เหมือนกับคำขวัญที่ว่า รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม และเด็กๆทราบไหม คำขวัญนี้ใครเป็นคนให้คะ ใช่ค่ะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเก่งมากค่ะ และเด็กๆช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ มีความรับผิดชอบต่อตนเองหรือเปล่าตื่นเช้ามา อาบน้ำทานข้าวและมาเรียนออนไลน์กับคุณครู และอย่าลืมนะคะ อ่านหนังสือตั้งใจเรียนส่งงานที่คุณครูให้ทำด้วยนะคะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วหน้าที่ของครูหน้าที่ของเด็กไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูก็มี เรื่องแค่นี้นะคะ และครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูใหม่ในช่วงเด็กดีอ่านเก่งกันนะคะ วันนี้จะมาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ครูใหม่จะเพิ่มคำศัพท์อีกหนึ่งคำให้นักเรียนนะคะ ก็คือคำว่า on แปลว่าบน O N on แปลว่าบนนะคะ อ่าทีนี้มายกตัวอย่างประโยคที่จะใช้ on นะคะ A cat is on a mat แปลว่า แมวหนึ่งตัวอยู่บนเสื่อ ประโยคต่อไปนะคะ A rat is on a hat แปลว่า หนูหนึ่งตัวอยู่บนหมวกนะคะสำหรับวันนี้ครูใหม่ฝากนักเรียนทบทวนการอ่านภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Goodbye.
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากาหารให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน